คุณต้องการวางแผนการลงทุนอย่างถูกต้องใช่ไหมคะ
เงินลงทุนเย็นๆของฉันนอนรอให้เธอมาช่วยพัฒนาให้เป็นกอบเป็นกำกว่าพันล้านบาทเทไหนเทนั่นได้เลย ไม่มีกลัว
จากขั้นตอนการทำสำรวจตลาดและข้อมูลลูกค้า สรุปได้ว่าคุณเป็นนักลงทุนแบบ passive investor โดยมีวัตถุประสงค์ในการลงทุนแบบ current appreciation
เสียเวลาไปตั้งนาน เธอสรุปได้แค่นี้หรือไง
นี่เป็นเรื่องสำคัญนะคะคุณแกรนท์กว่าจะสามารถวิเคราะห์ออกมาได้ทั้งหมดไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาวางแผนต่อในขั้นตอนการสร้างพอร์ต และบริหารกลุ่มหลักทรัพย์แล้วกันนะ
ซื้อเลยไม่ได้หรือไงฮะ
คุณแกรนท์สนใจอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ฉันเป็นถึงเจ้าของสำนักข่าวอันดับหนึ่งของ Central City ฉันจะบอกข่าววงในให้ฟัง ตอนนี้ DC Comics ได้เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีรุ้ง ฉันก็เลยอยากจะซื้อหุ้นของ DC Comics ซะก่อนเลย
จริงเหรอคะเนี่ย นี่ถ้าฉันเอาไปแนะนำให้นักลงทุนรายอื่น คุณจะว่าอะไรไหม
คนกันเองแบ่งกันรวยกันใช้ ฉันไม่ถืออยู่แล้ว แต่มีอีกเรื่องที่จะรบกวนหน่อย คือฉันอยากจะย้ายบ้านใหม่ แต่หมอดูเขาบอกว่าที่อยู่เนี่ยฮวงจุ้ยไม่ดี แต่ฉันไม่อยากให้มันเอิกเกริกจะช่วยแก้ข้อมูลที่อยู่ให้หน่อยได้ไหม แก้เองเลยนะ
ได้ค่ะคุณแกรนท์กลับไปออฟฟิศแล้ว ฉันจะเข้าระบบแก้ให้เองกับมือเลยค่ะ
ขอบคุณมากซูเปอร์เกิร์ล
รอรับทรัพย์ได้เลยค่ะ
อือฮึ